แมรี่และแนนซี่เป็นเพื่อนรักกัน แล้วทั้งสองคนก็ชอบเทคโนโลยีมากเลย คนหนึ่งก็ชอบแบบวินเทจ อีกคนหนึ่งก็ล้ำสมัยสุดๆ มาดูของน่าสนใจของสองยุคกันเลยนะ เราจะลบส่วนนี้ออกเลย จากนั้นก็ตัดครึ่งหนึ่ง แล้วก็ติดลูปไว้แบบนี้เลย อันนี้จะเป็นหน้าจอนะ
Woo!
เฮ้ยเบื่อจังเลยเดี๋ยวเวลาไปเดินเล่นแล้ว
Uh-huh.
ฮัลโหลแนนซี่ เอ้าเร็วเข้าเร็ว เราจะนำห่วงมาเลย เราจะใส่นาฬิกาเข้าไป
Oh.
อ๋อใครโทรมา
Hello?
ฮัลโหลได้ยินหรือเปล่าไปเดินเล่นกันมาเออได้เลยจ้า ดีนะที่มีมือถือแบบสมาร์ทวอทช์ทั้งสองคนก็เลยได้คุยกัน แบ่งคลิปหนีบกระดาษออกมาเป็นแบบนี้ นำมาร้อยต่อเป็นล้อเลย ใส่สายรัดปุ๊บเราก็จะได้แบบนี้ปั๊บ แมรี่กำลังรอแนนซี่อยู่ เอ้ยนานจังเลยจะว่าไปแล้วฉันก็ชอบเล่นสเก็ตมากเลยนะ
Oh, hello.
รถเก่าเราจะเปลี่ยนเป็นแซกเวย์ เราจะติดที่วางเท้า จากนั้นก็ใส่ glitter เลย ถ้าเกิดว่ามี Segway แบบนี้ไปไหนมาไหนก็สะดวกแน่นอน โอ้โหแนนซี่ขี่ Segway มาเหรอ ไงไงไงฉันมาแล้ว <laughs> โอเคกว่าจะมาได้เดี๋ยวฉันไปเล่นสเก็ตแล้วนะ
Okay.
ทั้งสองคนก็เล่นด้วยกัน คนหนึ่งก็ใช้ Segway อย่างสบาย ส่วนอีกคนก็มี skill เล่นสเก็ต งั้นเราไปร้านไอศครีมกันมา มามามาตัดยางลบซะก่อน ตัดปุ่มออกมาเลย ดีไซน์สวยดีอะว้าว แมรี่กำลังนั่งพักอยู่อ๋อไงสวัสดี ไงจ้าสวัสดีจ้ามาทันเวลาพอดีเลย ฉันเพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะ
Wow!
คือมันเอาไว้เล่นเกม แล้วก็เกมนี้สนุกมากเลยนะ <laughs> เจ๋งดีอะงั้นขอเล่นด้วยคนนะ
Yes, thank you.
รู้สึกว่าจะเล่นเกมจนเพลินเลย ฮัลโหลฮัลโหลแจ็คกี้มานี่มา เราจะปั้นดินเบา ตรงเนี้ยก็จะมีหู แล้วก็ติดส่วนต่างๆของร่างกาย โอ้โห นี่คือหุ่นยนต์น้องหมานี่นา เจ้าโรบอทน้อยก็เดินมาหาเจ้าของทันที
Wow!
หอจริงเหรอ นี่คือน้องหมาโรบอท ฉันยังไม่เคยเห็นของจริงมาก่อนนะ <laughs> ดูมันจะชอบฉันนะ เราจะร้อยลูกปัด จากนั้นก็พันลวด ทุกอย่างเสร็จแล้ว ในที่สุดแมรี่ก็เก็บเงินได้
Oh my goodness.
ถึงแม้ว่าจะไม่มากอะไร
Mm-hmm.
แต่มันก็ยังเป็นเงินเก็บของฉันน่ะ ใช้ลูกคิดนี่แหละคำนวณเงิน มันง่ายนิดเดียวเอง แค่จะต้องรู้วิธีการใช้อะนะ เราจะนำกระบอกสีใสมาได้เลย จากนั้นก็ตกแต่งกระดาษโฟม แล้วก็ใส่ด้วยแว่นตา
Aha!
แนนซี่เธอจะเล่นเกมอีกแล้วเหรอ
Huh.
ว้าว สวยจังเลย ไม่น่าเชื่อเลยว่าพอใส่แว่นตาเนี้ยก็เหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่ง
Wow. Mm-hmm. Sure.
<laughs> เฮ้ย เกือบจะหลงทางแล้วสิ เราจะเอาส่วนล่างของปากกาออก ส่วนข้างบนก็จะมีลูกปัดอะนะ เราจะมาถักเปียกันดีกว่า
Hi.
โอ้ทรงผมดูไม่ได้เลย
Uh-huh.
ว้าว นั่นเครื่องอะไร เพียงแค่กดปุ่ม ทรงผมของเธอก็เปลี่ยนเป็น ว้าว จากผมยุ่งๆของเธอก็กลายเป็นผมเปียสุดน่ารัก เราจะดึงเจ้าป๊อปทูบออกมาได้เลย ทีนี้ก็ตัดกระดาษ แล้วก็ต่อกล่องเข้าด้วยกัน ใส่เจ้าส่วนนี้เข้าไป <laughs> มีขาด้วยเหรอ <laughs> จะได้ถ่ายรูปได้สวยไง แมรี่มาฝึกถ่ายรูปเหรอจ๊ะ ใช่แล้วแต่ว่ากล้องเนี้ยมันเก่ามากเลย คือมันรุ่นวินเทจอะนะ กล่องหมากฝรั่งของเราพอตัดแล้วนะ ก็จะกลายมาเป็นส่วนใหม่ของกล้อง ตรงเนี้ยไม่ใช้ ได้เวลาที่เราจะต้อง take off แล้วล่ะ ตอนที่แมรี่กำลังตั้งค่ากล้องเก่าอยู่ แนนซี่ก็ถ่ายภาพจากมุมสูงได้แล้ว
Whoa.
โอ้โห นี่เห็นหรือเปล่าอะเดี๋ยว
Hey.
งั้นก็มาถ่ายเซลฟี่กันนะ ตัดเชือกออกมาเลย เราจะมาระบายสีกระป๋องแล้วก็ใส่เชือกจับ เสร็จเรียบร้อย เอาล่ะรดน้ำต้นไม้ซะหน่อย
Mm-hmm.
หิวน้ำใช่ไหมะ อุ๊ยเออโทษที โธ่น้ำเลอะเต็มพื้นเลย
Hmm. Oh.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเช็ดทีหลังก็ได้ ดีนะที่มีไม้ถูพื้นน่ะพื้นก็เลยสะอาดอีกครั้งหนึ่ง เราจะมาทำเครื่องดูดฝุ่น นำส่วนตรงนี้ออกมาแล้วก็ทาสี นำแปรงมาได้เลย มามามาเริ่มทำความสะอาดกัน เฮ้ยดูสิใยแมงมุมเต็มไปหมดเลยอะ ได้เวลาที่ฉันจะต้องทำความสะอาดแล้ว
Mm-hmm.
มาทำอะไรสักหน่อยดีกว่าดูดฝุ่นมา มีเครื่องดูดฝุ่นที่ทันสมัยอะไรอะไรมันก็ง่ายดูสิดูดแบบนี้ก็หายไปแล้ว อ้ายเหนื่อยจังเลย ทาให้เป็นสีขาว จากนั้นก็ติดส่วนนี้ ใส่ปุ่มกดแล้วก็ระบายสี เวลาเล่นอะไรอะไรสนุกแล้วก็จะลืมทุกอย่างรอบตัวเลย แมรี่นั่งเล่นเกมแบบนี้มาทั้งวันเลยโซนิกซูเปอร์มาริโอเล่นหมดแล้วใช่ไหม <laughs> ถึงแม้จะมีเกมเก่าๆแต่ว่าแค่เกมเดียวเนี่ยมันก็สนุกมากเลยโอ้โอ้ <laughs> สนุกจุงเฮ้ย อีกนิดหนึ่งนะ เอาละโอเคโอเค Final Boss และเย้ชนะแล้ว แล้วขอให้สวยงาม ระบายสีกันเลย แนนซี่เพิ่งซื้อสมาร์ทลำโพงมาใหม่มีฟังก์ชันหลากหลายเลยนะเอิ่มลาลี่เปิดเพลงให้ฉันฟังหน่อย กำลังเปิดเพลงค่ะ <laughs> ดีจังเลยฉันชอบเพลงเนี้ย ลาลี่เธอนี่เป็นดีเจที่เจ๋งจังเลย <laughs> แล้วของใช้อะไรที่เพื่อนๆชอบคอมเมนต์ด้วยนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กด subscribe ช่อง LaLiLu <laughs> แล้วมาเจอกันใหม่ในตอนหน้านะจ๊ะทุกคน